วันนี้เรามา test สเปรย์ Wash สเปรย์จาก LUBE71 นะคะ เป็นสเปรย์ที่ล้างคราบ สกปรกจากขี้นกคราบแมลงนะคะในกรณีที่เราจอดรถทิ้งไว้ รถใหญ่ รถเล็ก รถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกใช้ได้ค่ะ อันนี้คราบจะโหดนิดนึง ไม่เสียเวลา test เลยแล้วกันนะคะเขย่าเลยค่ะ